อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ ซาร่า จิวเวลรี่ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรพิกุลค่ะ เรายังคงอยู่ในราคาโปรเดือนรอมฎอนนะคะ ทองจะ 40,000 แล้วนะคะ คาดว่าน่าจะเกิน 40,000 เพราะฉะนั้นราคาเดือนนี้เป็นราคาที่พิเศษจริงๆค่ะ เพราะว่าต่อไปเนี่ยต้นทุนสูงปรี๊ดแน่นอนนะคะ อันนี้ยังเป็นสต็อกที่เรายังซื้อเข้าเมื่อเดือน 2 นะคะ แล้วก็ยังใหม่เอี่ยมนะ ชิ้นงานยังแบบ ยังโชว์ไม่หมดเลยด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่านาตัดราคาโปรให้เนื่องจากรอมฎอนการีมเท่านั้นค่ะ คุณชอบชิ้นไหนอย่างไรตัดสินใจด่วนๆนะคะ พิจารณาให้ถี่ถ้วนและตัดสินใจด่วนเลย แล้วก็ทักมาบอกนานะคะ ชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรพิกุลค่ะ พิกุลที่น่ารักน่ารักนะคะ จะมีเนี่ยค่ะ เหมือนมีใบมีเพิ่มความหวานให้กับดอกไม้ ชิ้นนี้ 10,500 บาท จัดโปรลดลงอีก 1,000 บาทนะคะ เหลือเพียง 9,500 บาท ทองขาว 75% น้ำหนักชั่งรวม 2.99 กรัม ไซส์แหวน 48 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรรวมทั้งหมด 20 ตังโดยประมาณ น้ำโดยประมาณก็คือ 97 คุณจะเห็นว่าเพชรนะคะ อยู่ในเรือนขาวเพชรขาว และเป็นเพชรที่สวยด้วยนะ เพชรสวยนะคะ คัดเพชรสวยมาให้ เหลี่ยมเกสร ขาวๆแบบนี้เลยค่ะ เพชรสะอาดนะคะ เพชรสวยสะอาด ตัวเรือนค่ะ หนาดีใช้ได้นะคะ ไซส์แหวนจะเล็กนิดนึงสำหรับคนที่มีน้ำหนักตัวน้อยนะคะ เพชรสวยมาก คุณสามารถเพิ่มไซส์ได้นะคะ วงนี้นะ ก็ประมาณ 3 เบอร์ 3 เบอร์ได้อยู่แต่เกินนั้นอ่ะ ต้องคุยกับช่างอีกที เพราะว่าเนื่องจากน้ำหนักเขาน้อยหน่อยนะคะ 2.99 กรัมก็คือ 3 กรัม จะเพิ่มเยอะๆเนี่ย ก็ 3-4 เบอร์เอาอยู่แต่เกินจากนั้นไม่แนะนำ เพชรสวยนะคะ เน้นเลยนะ ท่านใดที่ชอบพิกุลลายแบบน่ารักน่ารัก มีความหวานเพิ่มขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยนะคะ ทักได้เลยค่ะ เพชรสวยกริ้งเลยเนี่ย ดูไกลๆแบบนี้ เพชรสวยนะคะ อ่ะ ดูใกล้ๆ นี่สบตากันหน่อยค่ะ แหวนปลอกมีดค่ะ แหวนปลอกมีดประดับเพชรสวยอีกนะ สวยคุณมองด้วยตาคุณเองได้เลย ไม่ต้องเชื่อนาก่อนนะคะ ก็คุณดูได้เลยค่ะ ดูเพชรนะคะ สวยกริบ ซูมให้ดูแบบชัดเจนค่ะ ชัดเจนกันไปเลย สวยมาก 11,800 เป็นราคาส่ง ราคาเซลล์เหลือเพียง 10,800 บาท และก็เป็นทองขาว 14K น้ำหนักชั่งรวม 3.5 กรัม เพชรนะคะ เป็นเพชรแท้เหลี่ยมเกสรรวมทั้งหมดนี้ประมาณ 18 ตังน้ำโดยประมาณก็คือ 97 ตรงกลางเพชรเม็ดละประมาณ10ตังค์นะคะบริวารเม็ดละประมาณ2ตังค์ เท่มากแบบนี้ใส่ติดนิ้วได้เลยเข้มแข็งบึกบึน ทนถึกนี่นะคะ หน้ากว้างของชิ้นงาน ต่อมาค่ะ เห็นไหมคะ สวย ใครต้องการแหวนที่ทนทนใส่แล้วแบบไม่กลัวพังนั่นนู่นนี่ วงนี้ได้เลยไซส์51 52เพราะว่าหน้าเขากว้างนะคะตัวเขากว้างๆเพชรสวยที่สำคัญโอ้โห นี่ ราคาโปรนะคะ ราคาโปรและก็เป็น ราคาที่ทั้งส่งทั้งเซลล์สุดคุ้มหลังจากนี้ หลังจากวันที่15นี้ กุ้มใจเลยเนี่ยจริงๆว่าจะทำอย่างไรให้คุณยังคงได้ราคาที่ สุดคุ้มอยู่แล้วก็ ราคาที่ไม่สูงเดี๋ยวจะลองคิดดูว่าเราจะทำอย่างไรนะคะจะมี วิธีการต่อรองกับ ผู้ซื้อไม่ใช่ผู้ขายอย่างไร น่าจะต้องเพิ่มอัดจำนวนการซื้อเข้าเยอะขึ้น นะคะเพื่อที่คุณ จะได้ของ ถ้าว่าถูกลงเนี่ยก็น่าจะยากแต่แบบไม่โดดเยอะ นะคะเดี๋ยวน่าจะคิดดูว่าจะทำอย่างไรแต่ตอนนี้คุ้มๆตรงนี้ดูได้เลย ตัดสินใจได้เลยค่ะ เพชรสวยมาอีกหนึ่งชิ้นค่ะ กล้าซูมค่ะเพราะว่าเพชรสวยจริงขาวจริงนะคะ สวยจริงขาวจริงแล้วก็ถูกจริงดีจริงชิ้นนี้จะเป็นแหวนเพชรชูบ่าไขว้ 7,990 เป็นราคาส่งราคาเซลล์เหลือเพียง 6,990 บาททอง 75% น้ำหนักชั่งรวม 1.74 กรัมไซส์แหวน 52.5 เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดกลางประมาณ10ตังบริวารรวมกันแล้วประมาณ8ตังนะคะ น้ำโดยประมาณ97เพชรขาวจั๊วจั๊วจั๊ว เพชรแท้แน่นอนทุกชิ้น ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะแล้วก็ชิ้นนี้จะเป็นงานโมเดิร์นค่ะเป็นก้านบิดนะคะก้านบิดเกลียว เป็นก้านบิดเกลียวงานโมเดิร์น สวยมาก ราคาส่งนะคะ ตัดสินใจนะคะ ตัดสินใจ ดูให้ถี่ถ้วนแล้วตัดสินใจ ให้ด่วนๆ สวย เป็นชิ้นงานเล็กๆนะคะ ตัวจริงชิ้นงานเล็กๆนะ แต่ว่านัดซูมให้คุณดูเนื่องจากว่าต้องการให้ดูรายละเอียดลึกๆ เพชรสวยไหมอะไรไหม นะคะเพชรสวยค่ะ ชอบก็ทักได้เลยค่ะ ท่านที่ต้องการต่างหูข้างเดียวใส่ข้างเดียวเท่ๆนะคะ ชิ้นนี้ราคาส่งอยู่ที่ 8,500 ค่ะ ลดลงอีก 1,000 เหลือราคาเซลล์ 7,500 บาท ทองเปอร์เซ็นต์สูง 81.54% นะคะ ยิงเปอร์เซ็นต์คอมพิวเตอร์มาสูงมากเลย น่าจะเป็นงานสั่งทำนะคะ ถ้าเป็น 81.54% เนี่ยค่ะ น้ำหนักชั่งรวม 1.64 กรัม เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 4 ตัง 6 เม็ด 24 ตังนะคะ ชิ้นนี้ห่วงไม่เล็กด้วยนะ ห่วงไซส์กลางๆ ห่วงไซส์กลางๆ ท่านใดที่ ต่างหูหายไปหนึ่งข้างแล้วหน้าตา คล้ายๆกันใส่กันได้อะไรแบบนี้ลองพิจารณาเป็นพิเศษนะคะ หรือท่านที่ชอบใส่ข้างเดียว แล้วก็ข้างหนึ่งเป็นเม็ดเดียวอะไรอย่างเงี้ย คือเราอย่าไป fix focus ว่าฉันจะต้องใส่เหมือนกันทั้งสองข้าง ข้างหนึ่งเป็นก้านเสียบ ข้างหนึ่งเป็นห่วงอะไรอย่างงี้ก็ได้ เราคือศิลปะในการแต่งตัวค่ะ ยืดหยุ่นนะคะ ยืดหยุ่นนะชอบนะแบบนั้นนะไม่ชอบอะไรที่แบบ เหมือนเวลาเขามาซื้อผ้านะคะที่ร้านนะ พนักงานใส่เหมือนกันหมด แล้วลองคิดถึงอารมณ์คนที่ไป เที่ยว แล้วก็ไปดูพนักงานแต่งตัวเหมือนกันหมด คือดูคนเดียวก็จบ แล้วก็คนอื่นเราไม่อยากดูอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าเหมือนกัน นะคะ น่าชอบถ้าเกิดว่าใส่ปาเต้ก็คุณใส่ไปเลยปาเต้ปาเต้ให้แบบไหนก็ได้ ให้มีการดีไซน์ที่หลากหลาย แบบนั้นดีกว่า เช่นเดียวกันกับการแต่งตัวค่ะ คุณลองดูเพชรสวยนะ นี่ค่ะ ข้างหลังนะคะ ข้างหลังเนี่ย ชิ้นนี้สะดวก เนื่องจากว่าใส่แล้วก็เป็นสปริงเลย ไม่ต้องรอว่าเข้ารูเข้าล็อกเข้าอะไรไหม นะคะ เนี่ยค่ะนะ สะดวกมากชิ้นนี้นะคะ ท่านใดที่ชอบความคล่องแคล่วว่องไว ความสะดวกความสวยเก๋เท่นะคะ ได้เลยเพชรก็สวย ราคาดีๆ มีในเดือนรอมฎอนค่ะ ตัดสินใจแล้วก็ทักมาด่วนๆเลยนะคะ ชิ้นนี้จี้แปดเหลี่ยมค่ะ ราคาส่งอยู่ที่ 16,800 บาท ราคาโปรอยู่ที่ 15,800 บาท เรือนทองยิงเปอร์เซ็นต์มาได้ 60% นะคะ น้ำหนักชั่งรวม 4.32 กรัมค่ะ ไซส์จะเป็นไซส์เหรียญ 10 บาทไม่รวมห่วงใช้ได้นะ ตัวเขาไม่เล็กจิ๋วหลิว แล้วก็ไม่ได้ใหญ่เว่อร์เวอร์แต่ก็เห็นมีเนื้อค่ะ เพชรแท้เหลี่ยมเกสรเม็ดละประมาณ 5 ตังค์ 1 เม็ด 3 ตังค์ 13 เม็ดรวมทั้งหมด โดยประมาณ 44 ตังค์น้ำโดยประมาณ 97 ต่อมาเรามาดูใกล้ๆ แล้วก็เรามาซูมดูเพชรนะคะ เพชรสวยค่ะ ดูได้เลย ซูมแบบ close แบบใกล้มาก คุณดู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 ได้เลย เห็นไหมคะ สวยสะอาดสะอ้าน นี่ค่ะ รีวิวแบบใกล้สุด ชัดสุด เพื่อที่คุณจะได้มั่นใจนะคะ นี่ห่วง หนาแน่นดี ไซส์นี่ค่ะ ไม่รวมห่วงนะ มีเนื้อนะคะ สันก็เนี่ยค่ะ เป็นแบบนี้ ราคาส่ง ราคาเซลล์มาคู่กันเลย สวยนะคะ วันนี้จบลงแล้ว 5 รายการชอบรายการไหนโทรได้ ส่งข้อความได้ ได้ 24 ชั่วโมงเลยไม่ต้องเกรงใจนะคะ แล้วถ้านาไม่ได้ตอบทันทีหรือไม่ได้รับโทรศัพท์ทันทีนาจะติดต่อกลับไปนะคะ ขอให้มีความสุขค่ะ อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ